ชาวบ้านชุมชนโคกตโนดครับก็ได้ร้องเรียนผ่านนายกเทศมนตรีตำบลฉลองนะครับกรณีที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้านะครับเก็บค่าน้ำประปาและค่าไฟฟ้าแพงเกินไปครับ ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลฉลองนะครับชาวบ้านชุมชนโคกตโนดตำบลฉลองนะครับที่เห็นในภาพเนี่ยนะฮะที่ไปวันนั้นเนี่ยรวมแล้วเนี่ยร้อยคนด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ก็ได้เข้าร้องเรียนต่อนายสำราญจินดาพลนายกเทศมนตรีตำบลฉลองนะครับกรณีที่การถือครองที่ดินในพื้นที่ชุมชนโคกตโนดแล้วก็การบริหารจัดการน้ำประปาและไฟฟ้านะครับมีคุณประพันธ์ขันพระแสงนะครับหัวหน้าศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดภูเก็ตนะครับคุณสุวัฒน์บุพโพนะครับปลัดอำเภอเมืองภูเก็ตมีคุณบุรีธรรมรัตน์จากจังหวัดนะครับแล้วก็มีคุณก๊กชัยแซ่จึงนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าตำบลฉลองแล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลเข้าร้องเรียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับชาวบ้านนะคะที่รับความเดือดร้อนนะคะก็มีการยื่นหนังสือร้องเรียนค่ะเรื่องของการบริหารจัดการน้ำประปาและก็ไฟฟ้านะคะเนื่องจากว่าขณะนี้ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าโดยเฉพาะชาวบ้านในชุมชนโคกโตนดนะคะซึ่งก็มีภาระในการจ่ายค่าน้ำประปาหน่วยละตั้งสิบหกบาทนะคะค่าไฟฟ้าหน่วยละสิบบาทซึ่งชาวบ้านบอกว่าสูงเกินไปนะคะรวมไปถึงถนนในชุมชนเองก็เป็นหลุมเป็นบ่อได้รับความเดือดร้อนกันค่ะซึ่งอยากจะให้นะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเทศบาลหรือว่าหน่วยงานส่วนราชการให้มาแก้ไขแล้วก็ดูแลเขาหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ครับผมซึ่งนายสมพงษ์สิงห์ศักดานะครับตัวแทนชาวบ้านชุมชนโคกตโนดนะครับก็บอกครับว่าในการบริหารจัดการน้ำประปาและไฟฟ้าของชุมชนโคกตโนดเนี่ยโคกตโนดนะครับขออภัย
ค่ะ
จะต้องนะฮะควรที่จะมีการกระจายอำนาจอย่างทั่วถึงนะครับมีต้องมีภาคีเครือข่ายนะครับเพื่อเข้ามาบริหารจัดการนะครับก็จะได้จัดการชุมชนได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มีความเป็นธรรมด้วยนะครับจะได้มีการจัดการอย่างเป็นระบบนั่นเอง
ค่ะ ค่ะส่วนทางด้านนายกเทศมนตรีตำบลฉลองนะคะคุณสำราญจินดาพลเองท่านก็บอกนะคะหลังจากที่มีการรับเรื่องราวร้องเรียนจากชาวบ้านนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยทางเทศบาลตำบลฉลองก็จะมีการเรียกประชุมหัวหน้าส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะเพื่อที่จะเข้าไปดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านอย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะคะก็ไม่อยากจะให้ชาวบ้านนะคะแบกรับภาระค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำหรือค่าไฟฟ้าก็ตามนะคะแต่ก็ต้องเป็นไปตามความเหมาะสมแล้วก็สามารถที่จะทำได้ของทางเทศบาลด้วยนะคะส่วนในเรื่องของถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยนะคะทางเทศบาลก็จะเข้าไปซ่อมแซมให้เป็นบางส่วนในพื้นที่ที่สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเพื่อที่จะช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านในเบื้องต้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ